สวัสดีครับแฟนๆชาว Inzpy นะครับผมจอมศรุตนะครับเป็นนักแสดงนะครับแล้วก็ทำธุรกิจต้นไม้เปิดบ้านทำเป็น cafe นะครับ เริ่มตั้งแต่ผมไปซื้อบ้านแล้วก็อยากเปลี่ยนสวนที่หมู่บ้านเขาจัดมาให้ไม่ค่อยถูกใจในต้นไม้บางต้นเราก็เลยศึกษาเราเดินตลาดต้นไม้จนเรารู้สึกว่าเราอินกับมันเดินทุกวันไปทุกที่ตั้งแต่ไม้ใหญ่ไม้ล้อมไม้เล็กต้องการสวนในแบบสไตล์ของเราครับ ซื้อต้นไม้มาปลูกมาเลี้ยงแล้วก็ดูแลจนรู้สึกว่าเราชอบเราหลงใหลในความสวยของต้นไม้กลับมาบ้านแล้วก็ได้เห็นต้นไม้ที่เราทำเราได้จัดสวนเองเราก็เริ่มเห็นว่าเอ้ยราคาต้นไม้เนี่ยมันมีความแตกต่างนะเราเริ่มเห็นแกลบของราคาที่มันแตกต่างกันน่าจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจผมทำทุกอย่างที่มันเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างไม้สะสมไม้หายากอยู่ในตลาดเราทำหมดหลักๆแล้วจะเป็น exotic plant มากกว่า ด้วยความที่ประเทศมันปิดนะทุกอย่างปิดมันทำให้คนอยู่บ้านมากขึ้นทำให้คนสนใจที่จะซื้อต้นไม้มาแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่นักแสดงหลายๆท่านเขาเข้ามาซื้อต้นไม้มาโพสต์รูปกับต้นไม้แล้วทำให้แบบราคาต้นไม้มันไฮครับช่วงนั้นก็ได้เยอะอยู่ประมาณหนึ่งครับ ผมว่าการเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็มาทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับมันทำให้คนที่เขารู้จักเราเห็นว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีตัวตนเขาก็จะตามผมใน Instagram ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับความเป็นนักแสดงมันสามารถช่วยได้ตรงที่ว่าเขาได้เห็นว่าเอ้ยมันมีไม้ด่างแบบนี้มันมีต้นไม้ลักษณะแบบนี้มันมีต้นไม้แบบนี้บนโลกใบนี้เหรอมันไม่ใช่แค่แบบ ต้นไม้ทั่วไป ถ้าเป็นไม้ใหญ่ก็จะเป็นพวกจิกเศรษฐีพวกไม้ตระกูลแบบชมพู่ครับหรือว่าจะเป็นตัวเชฟเฟอร่ามันคือหนวดปลาหมึกครับมันจะเป็นพวกไม้แบบรูปทรงแปลกๆหน่อยแต่ถ้าเป็นไม้ตลาดที่ผมชอบและผมรู้สึกว่ามันมีการซื้อขายกันก็จะเป็นพวกมอนสเตล่าฟิโลเดนดอนแล้วก็แอนโทเรียมครับหลักๆอยู่3ตัวนี้ครับ ทำธุรกิจต้นไม้เนี่ยผมตีว่าตอนนี้ก็ประมาณ6ปีได้แล้วครับทั้งขายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยทำให้ผมได้เห็นมุมมองกว้างหน่อยยังไงต้นไม้มันก็ยังไปได้มันก็ยังมีกลุ่มที่เขาเสพความสวยงามแล้วก็กลุ่มคนที่เขาซื้อขายยังสามารถขายได้เรื่อยๆครับขายเป็นไม้จำนวนหรือว่าเป็นไม้ด่างเป็นไม้แรขายได้อยู่แล้วครับแต่ราคาก็จะสวิงไปสวิงมาประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วไอตัวแรงบันดาลใจที่ทำ cafe เนี่ยมันเกิดจากการที่เราทำธุรกิจต้นไม้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ต้นไม้ของเราเนี่ยจะขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ exotic คนที่นึกถึง Live with Plant เนี่ยก็จะนึกถึงไม้ exotic ก่อนหน้านี้ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านปิดมันไม่ได้เปิด Public มาก่อนนะครับแต่ลูกค้าเราเนี่ยมันมีคนที่เขาอยากจะเข้ามามีคน inbox มาเรื่อยๆว่าอยากจะเข้ามาดูต้นไม้นะแล้วก็เราก็จะมีลูกค้าต่างชาติวนเวียนมาบ่อยมากทำให้เราเห็นว่าเราควรจะมี cafe ที่ต้อนรับลูกค้าทำเป็นเมนู exotic วัตถุดิบที่ exotic ตามฤดูเก็บเกี่ยวของไทย ร้านกาแฟเราจะเปิดช่วง 8 โมงนะครับปิด 6 โมงแต่จริงๆแล้วลูกค้าก็สามารถนั่งกินได้เหมือนบ้านตัวเองครับเราไม่ได้มีกำหนดเวลาตายตัวว่าเปิด 8 โมงเดะปิด 6 โมงเดะลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องได้รับความแปลกใหม่ต้องว้าวกับ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเมนูอย่างนี้มันเข้ากันได้ด้วยเหรอหรือว่าต้นไม้แบบนี้มันมีบนโลกด้วยเหรออะไรเงี้ยมันสามารถเลี้ยงได้จริงเหรออะไรเงี้ยครับ ถ้าช่วงที่มันมีละครนะครับผมก็แบ่ง คิวให้ละครก่อนเขาจะมีตารางอยู่แล้วว่าถ่ายจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าผมมีช่วงไหนที่ผมต้องขายต้นไม้ผมก็จะแจ้งกองถ่ายไปก่อนว่าผมต้องไปขายต้นไม้ช่วงนี้นะครับแต่ตอนนี้ครับเวลาผมอยู่เมืองนอกซะส่วนใหญ่ไปไปมามาไปไปมามาทำให้เวลาถ่ายละครไม่ค่อยมีในปีนี้ถ้าปีหน้าก็คงต้องมาสเกดูตารางใหม่อีกทีครับว่าจะทำยังไง วิ่งครับที่บ้านมีลู่วิ่งอยู่ไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสครับพอเดินทางบ่อยกลับมาบ้านเราก็เลยอยากจะอยู่บ้านซะส่วนใหญ่อยากใช้เวลาอยู่กับบ้านอยู่กับสิ่งที่เราชอบเราก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปนอกบ้านสักเท่าไหร่เราก็เลยซื้อลู่วิ่งอะไรมาวิ่งมาออกกำลังกายหรือไม่ก็เนี่ยครับการปลูกต้นไม้การยกกระถางอะไรก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะได้เหงื่อด้วยครับ ถ้าให้ผมแนะนำในมุมของผมนะครับผมอยากจะให้เริ่มจากความชอบก่อนต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตจะเริ่มดูแลต้นไม้เนี่ยครับก็ต้องศึกษาก่อนว่ามีพื้นที่หรือว่าคุณสามารถที่จะดูแลเขาได้ประมาณไหนแต่ละชนิดก็มีความชอบในการดูแลไม่เหมือนกันบางต้นชอบแห้งบางต้นชอบน้ำปานกลางบางต้นชอบชื้นไปเลยถ้าคุณชอบต้นไม้แบบดูแลง่ายๆคุณก็เอาแบบพวกแคคตัสไปเลี้ยงเลยเอาวางไว้กลางแดดรดน้ำสักเดือนละครั้งโอเคเลี้ยงง่าย easy แต่ถ้าคุณต้องการเลี้ยงไม้ที่แบบว่าคุณมีเวลาคุณใส่ใจคุณก็สามารถที่จะเลี้ยงแบบพวกกล้วยไม้พวกนู่นนี่นั่นถ้าจะให้ผมแนะนำมันควรจะเป็นเริ่มจากความชอบก่อนแล้วก็ศึกษาให้ดีนะครับคุณชอบต้นไม้ประเภทไหน